ฮัลโหล สวัสดีครับพี่ truefaster นะครับผมกับอัปเดตของ Minecraft เวอร์ชัน 1.19 The Wild Update นะครับ Snapshot ตัวนี้คือ 22w16b นั่นเองนะฮะเผอิญว่า 16a มันมีบั๊กนิดหน่อยนะครับทำให้คนเล่นเกมไม่ได้ก็เลยเอา 16b มาใช้แทนนะครับโอเค เป็นธรรมเนียมไปซะแล้วนะครับสำหรับเกม Minecraft ที่จะต้องมีเพลงประจำอัปเดตนะครับผมซึ่งใน The Wild Update นี้ก็มีเพลงประจำภาคอีกแล้วนั่นเองนะฮะนั่นก็คือแผ่นดิสนี้ครับที่ผมอยู่ในมือนะครับ นี่ครับ ปัญหาคือแผ่นเนี้ยมันดันมีชื่อเป็นตัวเลขครับทุกคน แผ่นนี้แต่งโดย Samuel Aberg นะครับ ผมไม่แน่ใจผมอ่านนามสกุลตัวหลังเขาถูกเปล่านะ ก็เขาเป็นคนที่แต่งเพลงให้กับเกม Minecraft Dungeon นะครับผม ทุกๆคนถ้าจะสังเกตนะ เพลงไหนก็ตามที่มีเป็นตัวเลขเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นเพลงที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ คือ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะแผ่น 13 เนี่ยก็แบบเหมือนอยู่ในโบสถ์อะไรสักอย่างนะครับ ส่วนแผ่น 11 นี้ยิ่งหนักเลย เหมือนแบบอยู่ในถ้ำแล้วโดนไล่ล่า หนักเลย นะครับ ทีนี้แผ่นที่ 5 ทุกคนลองฟังไหม โอเคครับ ผมคงให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะ part อื่นๆมันก็จะหลอนมากๆเลยนะครับ คือเท่าที่ฟังดูนะ มันเหมือนกับแผ่น 11 ที่เรา เหมือนมีตัวละครอะไรสักตัวหนึ่งไปเดินไปสำรวจในถ้ำแล้วก็มีการวิ่งหนีอะไรเงี้ยครับ แต่แผ่น 5 เนี่ยเข้าใจว่ามีเสียง Warden เต็มๆเลยนะฮะ แล้วก็มีการบอกใบ้เหมือนกับจะบอกว่าไอตัว portal ตรงนั้นน่ะมันคือประตูไปอีกมิติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันดูเหมือนเสียงแบบอยู่ในถ้ำมีกองทัพ มี Warden มีเสียงแบบวูบวาบวูบวาบผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในแผ่นเพลงนี้ครับ ซึ่งมันอาจจะเฉลยอีกทีใน 1.20 หรือ 1.21 อะไรอย่างนี้ ว่าเราดูกันนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังมีเพลงอีก 4-5 เพลงนะครับที่ถูก add เข้ามาใน เวอร์ชันนี้นะครับผมไม่ใช่สิ มัน add เข้ามาใหม่แค่ 3 เพลงครับ อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงเก่านะครับ จาก Lena Raine เจ้าเก่าอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเพลงที่สุ่มเปิดนะครับใน menu screen นะครับผมอย่างเช่นเพลง Allay เพลง Firebugs เพลง Labyrinthines ผมอ่านชื่อผิดแน่เลย พวกนี้จะดังใน Lush Cave นะครับผม แล้วก็ Swamp Jungle แล้วก็ Forest นะครับ แล้วก็ Menu Screen นะครับ เปิดแบบสุ่มเนาะ3เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ที่แต่งโดย Lena Raine นะครับ แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่ถูกเล่นเข้ามาเมื่อเราอยู่ใน biome Deep Dark นะฮะ Ancestry นั่นเองนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ ใส่เข้ามาตั้งแต่ Cave and Cliff แล้ว แต่ว่าสมัยนั้น Deep Dark มันยังไม่มานะครับ ก็เลยเพิ่งได้มาเล่นในเวอร์ชันนี้ นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า แผ่นซีดีแผ่นนี้แผ่น disc เพลงแผ่นนี้เราจะไปหาได้จากที่ไหน มันก็จะไปหาที่ไหนเสียไม่ได้นะครับ นอกจากใน Ancient City นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะสุ่มอยู่ตามกล่องสมบัติพวกนี้นะฮะ โดยมันไม่ได้มาเป็นแผ่นนะครับ มันมาเป็นเศษเสี้ยวของแผ่นครับทุกคน นี่ฮะ อันนี้มีถึง 4 แผ่น 4 เศษ <laughs> ในกล่องเดียวนะครับผม เขาบอกว่าความหายากเนี่ยมันหายากพอๆกับเจ้าตัว Shard นะครับผมไอเจ้าตัว Warden เขาเรียกว่าอะไร Echo Shard หรอ กล่องนี้ไม่มีนะ กล่องนี้มักจะเป็น Golden Apple นะครับEcho Shard นะครับผมความยากเนี่ยหาได้ใกล้เคียงกับเจ้าตัว Echo Shard เลยนะฮะ อันนี้แผ่น 13 ไม่ใช่ อันนี้นี่ครับ ปัญหาคือพอมันเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เราต้องตามหามันให้ครบ อันนี้ไม่ติดชาร์ดซึ่ง กล่องตรงนี้จะมีไหม มีครับ ถ้าเกิดเราเดินครบเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่า 1 แผ่นเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้พอเราได้มาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาตัว crafting table 1 อันนะครับ แล้วก็จับมันมา craft นะครับ 9 อันได้มาเป็น 1 แผ่นนั่นเองนะครับแผ่น 5 นะครับผมในที่สุดนะครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตเห็นแล้วก็ผมเดินไปเดินมาทำ Sculk Shrieker ร้องไปหลายทีมาก แต่ว่าทำไม Warden ไม่เกิดนะฮะ นั่นก็เพราะมันมี คำสั่งใหม่ขึ้นมาครับ เป็น game rule นะครับก็สามารถที่จะเอาไปเซตตอนสร้าง world ได้นะครับสำหรับคนที่กลัว Warden มากๆ ก็สามารถเซตเอาไว้ตอนสร้าง world ได้นะ game rule นี้มีชื่อว่า doWardenSpawning นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็น ปกติแล้วเนี่ย เราจะเซตเอาไว้ที่ true นะฮะ คือ Warden สามารถเกิดได้ในโลกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันเกิดก็เซตเป็น false เอาไว้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำ trigger ร้องกี่ครั้งก็ตามนะฮะ ก็จะไม่มี Warden เกิดจนกระทั่งคุณไปเซตไว้ว่าเป็น true นะครับ ฮัลโหล โอเค ผมไม่แน่ใจว่าผม เซตไปกี่ครั้งแล้ว มาแล้วครับ หลังจากที่อัดอั้นมานานแต่มันหามันอยู่ตรงนี้นะครับผม พร้อมกับ พลัง sonic boom เหมือนเดิม นะครับผม โอเคครับผมจากคลิปที่ผมรีวิวตัว beta ใน Bedrock นะฮะ ก็ปรากฏว่า ในที่สุดผมก็เจอแล้วนะครับ เจ้ากบนะครับ อันนี้มันเกิดตามธรรมชาติจริงๆนะ ผม วาร์ปมาก็มาเจอมันเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่เนาะ ก็ตัวกบนะครับสามารถเกิดได้ตามธรรมชาติใน Java Edition แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมอาจจะมาพูดช้าไปหน่อย นะ เพราะก่อนอันนี้ผมหาแล้วมันไม่ค่อยเจอนะครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ากบเนี่ยก่อนหน้านี้มันบั๊กนะครับ เนื่องจากว่ามันคิดว่าบล็อกใหม่ใน swamp mangrove swamp เนี่ยมันไม่ใช่บล็อกที่มันสมควรจะเกิดนะครับ มันก็เลย ไม่เกิดใน mangrove swamp เลย หรือเกิดยากอะไรประมาณนั้นเนาะเนี่ยเจ้ากบพวกนี้นะครับ แล้วก็ค้างไปละ ดูสินะครับ ก็สามารถหาเจอได้แล้วเนาะสำหรับกบนะครับผมใน Java ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะหาเจอมาได้ตั้งนานแล้วแหละเนาะแต่ว่าอันนี้เขาเพิ่งมาดูว่าอ๋อมันสามารถเกิดตรงนี้ได้นะ มันสามารถเกิดบนนี้ได้นะ หรือเกิดบนไหนบนอันนี้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีแรกมันนึกว่าพวกนี้เกิดไม่ได้ไง ทีนี้ครับมาดูตรงส่วนของ Fog Light กันบ้างนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Fog Light มันใช้ piston ดันไม่ได้เนาะ ตอนนี้มันใช้ piston ดันได้แล้วนะครับ ที่สำคัญคือพอโชว์ใน map แล้วเนี่ยมันก็จะมีสีนะครับ ตามสีของตามชนิดของ Fog Light เลยนะครับ แต่ละบล็อกโชว์ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ Painting นะครับ ตัวรูปใน Minecraft เนี่ยมันได้เพิ่ม รูปขึ้นมาใหม่4รูปนะครับ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรูปที่มีอยู่ในเวอร์ชัน Bedrock ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งใครก็ตามที่เล่น Bedrock แล้วเคยเจอรูปนี้ฝากคอมเมนต์ด้านล่างทีเพื่อยืนยันว่ามันเคยมีอยู่ใน Bedrock จริงๆนะ อันนี้ผมสงสัยว่ามันมีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็พวกรูปพวกนี้ไม่สามารถที่จะ เรียกออกมาผ่านการแปะรูปธรรมดาได้นะครับ ตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ command summon ออกมานะ โดยทั้ง 4 รูปเนี่ยก็มีชื่อเป็นธาตุต่างๆนะครับอันสีน้ำตาลนี่คือ Earth นะครับ สีฟ้าๆนี่คือ Water สีส้มๆเหลืองๆนี่คือ Fire แล้วก็อันนี้คือ Wind นะครับผมก็ต้องใช้เป็นคำสั่ง summon ขึ้นมาเท่านั้นนะครับผมณเวลานี้เนาะ ทีนี้ครับมาดูทางด้านเทคนิคนิดหนึ่งนะฮะก็อันรู้ไว้ใช่ว่านะครับเขาได้มีการเปลี่ยน randomize event prediction predictability นะครับผมตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสุ่มพวก ของ drop การโยนของการยิงของ ตัว dispenser แล้วก็ตัว dropper อะไรพวกนี้ครับ การยิงกระสุนของเจ้าพวก blaze การแตกกระจายของของที่อยู่ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ตัว skeleton ด้วยนะครับ การกระจายออกมาของ skeleton ขี่ม้าที่เวลาโดนฟ้าผ่าเนาะรวมถึงการ เอฟเฟกของพวกพลุนะครับผมการเดินทางของพวกพลุอะไรพวกนี้ด้วย รวมถึง เวลาเราตกปลาเนี่ยมันจะมีฟองน้ำที่เวลามันปลามันจะโผล่มาใช่ไหมตอนนี้ก็มีการปรับปรุงให้ pattern มันเปลี่ยนไปนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้นะนั่นก็คือการ buff น้อง allay นั่นเองนะครับผมน้อง allay ตอนนี้ก็ถูก buff ให้เลือดนะฮะจาก 5 หัวใจกลายเป็น 10 หัวใจแล้วนะครับผมแล้วก็ buff เรื่องความเร็วในการเก็บของด้วยนะครับน้อง allay ตอนนี้ถ้าเกิดว่า โยนของให้เนี่ยน้องจะเก็บได้เร็วขึ้นนะครับจะบินได้เร็วขึ้นตอนเก็บของเนาะแล้วก็จะ เร็วขึ้นตอนโยนของมาให้นะครับผมจะบินได้อย่างรวดเร็วเลย นะฮะเนี่ยสมมติโยนไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วรอให้น้องบินมา น้องจะพุ่งเข้ามาหาเราเลยครับ นี่แล้วถ้าเกิดบิน หาของอยู่เฉยๆเนี่ยน้องจะบินช้านะค่อยๆบินเห็นปะค่อยๆบิน แต่ถ้าเกิดว่าน้องหาของปุ๊บน้องจะรีบมาเก็บ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งแล้วน้องก็จะพุ่งมานะครับ แล้วก็ลด delay ระหว่างการเก็บของนะครับ น้องจะมี delay อยู่ประมาณ 3 วิจากเดิมที่ delay 5 วินะครับผมก็ทำให้น้องเก็บของได้เร็วขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าของมันอยู่ไกลมากๆนะน้องก็สามารถหาเจอได้แล้วเพราะตอนนี้น้องเพิ่มระยะในการเก็บของจากเท่าไหร่ จาก 9 บล็อกนะครับ การบินหาของจาก9บล็อกเป็น 32 บล็อกแล้วนะครับ นี่ถ้าเรามาตรงนี้ น้องก็บินไป น้องก็บินไปได้ด้วย คือน้องสามารถหาของเจอสมมติแกล้งน้องบินมาฝั่งแถวๆนี้จะถึง 32ไหม โอเคปึ๊บแล้วน้องก็จะมาโยนที่ note block ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนน้องจะเจอคุกกี้ แต่น้องลงน้ำไม่ได้ ต้องรอคุกกี้มันลอยขึ้นมา ใช่ไหมเรียบร้อยครับผมแล้วน้องก็บินมาโยนตรงนี้ มีการเปลี่ยนมุมในการโยนนิดหนึ่งด้วยนะ มีความรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนมุมในการโยนนิดหนึ่งแต่ว่ามุมก็ยังไม่ได้สูงเท่ากับ ของ Bedrock หรือเปล่าเฮ้ยใช้ได้อยู่นะก็โยนลง hopper นะวาง hopper ไว้ข้างบนก็โยนลงได้ แต่บางครั้งก็ไม่ลง <laughs> นะครับ โอเคเอาเป็นว่าน้องเริ่มเก่งขึ้นแล้ว ในเวอร์ชันนี้นะครับมุมในการโยนของน้องยังไม่ลง hopper เสียทีเดียวเนาะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไป นะครับผมอ๋ออีกอันหนึ่งเป็นอย่างสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าน้องเก็บของ สมมุติ น้องจะมี delay ตรงนี้30วิต้องไป ให้น้องเก็บของ โอเคน้องกำลังบินมาเก็บนะครับแล้วก็ฆ่าน้องทิ้งน้องจะ drop คุกกี้ทั้งหมดที่น้องมีอยู่ในตัวนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้องจะ ถือของเนี่ยน้องจะตีไม่โดนตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ก็เผื่อไว้ในกรณีที่แบบ โดนอย่างอื่นอะไรเงี้ยน้องตก world น้องตกวอยหรือว่าน้องโดนทับคิวอย่างเมื่อกี้เป็นต้นนะครับผมและนั่นก็คือตัว 22w16ab นะครับผม snapshot ของ Minecraft เวอร์ชัน 1.19 นะครับผมอัปเดต Y อัปเดตของ Minecraft นั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับรวมถึงความคิดเห็นต่างๆด้วยเนาะเดี๋ยวพี่ไปอ่านแล้วไปตอบ นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะเป็นอะไรที่ช่วยกันได้มากก็คือกดไลค์ให้หน่อยนะครับทุกๆไลค์เนี่ยทำให้ช่องของพี่มี คะแนนเยอะขึ้นสำหรับอัลกอริทึมเนาะมันก็จะช่วยช่องพี่ได้เยอะมากนะครับผม AI ของ YouTube จะไปทำงานต่อ เอากด Subscribe เอาไว้ด้วยก็ดีสำหรับถ้าใครอยากจะดู คลิปอัปเดตถัดๆไปของ Minecraft นะเนาะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ